สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันนะครับผม โอ้โห ตาแรกผมก็โอ้ยจับปืนขึ้นมา โทรศัพท์ผมแหลกอะชม เออเอาไงเอาไงมาดิมาครับผม โอ้ผมตายเลยอะ มาดูตาสองกันต่อครับท่านผู้ชมมาเอาไงครับผม ผมอยากได้ตัววีท่านผู้ชม ผมจะหัดทำแบบนี้นะครับผมเยอะๆนะครับ ขอให้ดันขึ้นฟีดด้วยนะครับ มาครับผมตาสองผมก็ยิง ผม ผมก็หมุนตัว <laughs> หมุนตัวห้าร้อยองศา มาครับมาครับมามาเอาไงมาดิมึงมาดิ เอื้อ เอื้อมาดิโอ้ผมตายแล้วนะท่านผู้ชมไม่โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชม แม่ง เฮ้ยเชี่ยเอ้ย มาครับมาต่อมาต่อเมื่อกี้เสียงผมเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะเมื่อกี้ผมไปลองแชร์เอฟเฟกต์ใหม่มาครับผมมาเอามาสิมาสิมาสิเดี๋ยวเจอเออหัวปากเลยนะผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมว่าผมตึงแค่ไหนอ่ะท่านผู้ชมดูสิ ผมก็ไม่ได้กากนะเนี่ยก็มาดิครับ มาดีมาดีท่านผู้ชม มา สอนผมเล่นหน่อย มาครับเออเออมันยืนนิ่งทำไมครับผู้ชม ยืนนิ่งทำเพื่ออะไร โดนผมยิงเลย เอาไงทำไมเขายืนอยู่นิ่งๆนะผู้ชมบอกผมหน่อยทีช่วยบอกผมหน่อย เขาเน็ตโหลดเหรอท่านผู้ชมมาครับเอามาตาต่อไปอีก เขาจะเลิกปืนแล้วท่านผู้ชม เขาไม่เลิกปืนเหรอท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้อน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 อเลิกปืนหน่อยสิ โอ้โห มามาครับ เล่น เขาจะอยู่นิ่งๆทำไมท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้อะ เล็งหัวไปเอื้อบ้างเข้าครับอือหือนัดนี้บอกเลยคงกระพันหนังเหนียวครับ เฮ้ยผมเปิดซะสดขอโทษครับ ผมอยากได้ตัว วีนะผู้ชม ช่วย ทำให้คลิปนี้ หนึ่งร้อยไลค์หน่อยหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวผมมา สอน เดี๋ยวผมมาสอนโหลดโปร โหแม่งเลย แต่สุดท้ายแล้วสอนผมเล่นหน่อยผมไม่เคยเล่นเกม Free Fire นะผู้ชม ผมจะมาลองเล่นครั้งแรกเนี่ยรหัสนี้ก็ไม่ใช่รหัสผมหรอก แค่รหัส รหัสเพื่อนผมนะครับผมผมมายืมเขาให้ผมมาครับเขาไม่เล่นแล้วครับ พอดีว่าผมจะมาซ้อมเล่นพอดีครับ ขอยืมมาเล่นก่อน มามาเอาไงครับเอาไงเขายืนนิ่งๆทำไมล่ะผู้ชม ยิงหัวป้างเอาไงครับ เย่ชนะแล้วครับผมเย่